สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้มาพบกับพ่อครัวตัวอนะครับ วันนี้ได้เมนูข้าวต้มมาฝากครับ วันนี้ได้ไช้โป๊หวานครับ ไข่ไก่ครับท่านผู้ชมครับ แล้วก็ กระเทียมนะครับ วัตถุดิบมีแค่นี้ครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ได้เมนูอ๋อหอมหอมแขกครับวันนี้ใช้เป็นหอมแขกนะครับใช้เป็นหอมแดงก็ได้นะครับท่านผู้ชม วันนี้ได้เมนูไช้โป๊ผัดไข่ครับ เป็นเมนูร้านข้าวต้มครับท่านผู้ชมเริ่มต้นเราก็ นำไช้โป๊ของเรานะครับ ไปล้างทำความสะอาดนะครับ แล้วก็หั่นเป็นแว่นๆนะครับ หรือว่าจะซื้อเป็นเส้นๆมาก็ได้นะครับท่านผู้ชมก็แล้วแต่ชอบนะครับ วันนี้พ่อครัวตัวอได้มาเป็น อ่า เป็นเป็นแว่นนะครับเป็น เป็นถุงมาแล้วก็มาล้างทำความสะอาดนะครับ ชิ้นบางๆนะครับ เพื่อที่จะ มีเทคนิคนะครับมาในการทำไช้โป๊ผัดไข่ให้นิ่มนะครับ เดี๋ยวเรา หั่นถ้าไม่มีหอมแดงก็ใช้เป็นหอมแขกก็ได้ครับท่านผู้ชมนี่ครับมีเครื่องปรุงมีแค่นี้ครับ มีหอมมีกระเทียมมีไข่ แล้วก็ ไช้โป๊นะครับ มีเทคนิคทำง่ายๆนะครับท่านผู้ชม เริ่มต้นนะครับ เรามีเทคนิคเคล็ดลับในการทำให้ไช้โป๊ของเรา นุ่มนะครับ ก็คือนำไปรวนกับน้ำนะครับ นำไปรวนกับน้ำนะครับ ก็คือคั่วให้แห้งเลยนะครับท่านผู้ชมนะครับ แห้งแล้วนะครับ ไช้โป๊ของเราก็จะมีความนุ่มนะครับ นี่ก็แยกไว้แล้วก็ น้ำมันลงไปนะครับ แล้วเราก็จะ เจียว กระเทียมนะครับกับหอมนะครับ ให้หอมก่อนนะครับท่านผู้ชม ก็ถ้าทำชิ้นเล็กก็จะหอมเร็วนะครับท่านผู้ชม แล้วก็ไข่นะครับท่านผู้ชม วันนี้ใช้ไข่นะครับ รอไข่เซตตัวแล้วเราก็ใช้วิธี กลับเอานะครับนี่ครับ พอไข่เซตตัวเราก็เอาไช้โป๊กับ กระเทียมกับหอมเนี่ยนะครับ มา ผัดให้เข้ากันเห็นไหมครับ ไข่ก็จะไม่เละแล้วก็จะเป็น ชิ้นสวยงามนะครับท่านผู้ชม ก็ถ้าแห้งมากก็เติมน้ำมันเพิ่มเข้าไปได้นะครับท่านผู้ชมเนี่ยครับ ไช้โป๊ผัดไข่ทำง่ายๆนะครับทำแบบนี้นะครับ ไช้โป๊ จะนุ่มนะครับ ไม่แข็งนะครับ แล้วก็ก่อนก่อนจะทำก่อนจะปรุงรสก็ต้องชิมก่อนนะครับ ว่าเขาหวานเค็มมากน้อยแค่ไหนนะครับเพราะคนตัวอชิมแล้วนะครับ วันนี้ ปรุงเครื่องนิดเดียวนะครับ ใส่ซีอิ๊วขาว เพื่อเพิ่มความหอมเข้าไป แล้วก็น้ำตาลนิดเดียวนะครับท่านผู้ชม แค่นี้ก็ เอาอยู่แล้วครับท่านผู้ชม แล้วก็ผัดให้แห้งๆเลยนะครับท่านผู้ชม ผัดให้แห้งเลยนะครับ ผัดแห้งๆนะครับเนี่ยครับใส่ซีอิ๊วเข้าไปสักหนึ่งช้อนชานะครับท่านผู้ชม น้ำตาลนิดหนึ่งนะครับท่านผู้ชม นี่เลยครับปรุงแค่นี้แล้วก็ไช้โป๊ของเราที่ได้ก็จะแห้งๆแต่มีความนุ่มนั่นเอง นะครับเป็นเมนูที่ พบที่ร้านข้าวต้มเสียส่วนใหญ่นะครับ แต่ถ้าเราทานเองก็จะ ได้ไช้โป๊ที่แข็งเค็ม หวานมากเกินไปนะครับรสรสชาติของเราก็จะออก หวานหวานนำนะครับแล้วก็เค็มนิดๆนั่นเอง อีกเมนูที่สองครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเราได้ไช้โป๊ผัดไข่ละ ตักใส่จานไว้เรียบร้อยนะครับข้าวต้มก็ ต้มอยู่นะครับท่านผู้ชมเป็นเมนู ร้านข้าวต้มครับวันนี้อยากจะต้องทานตอนดึกๆนะครับท่านผู้ชมไช้โป๊ผัดไข่ ไช้โป๊นุ่มๆนะครับไข่ก็สีสวยนะครับแล้วก็ผัดแบบแห้งๆแบบนี้ครับท่านผู้ชมนี่เลยถ้าไป ร้านข้าวต้มนี้ต้องสั่งนะครับท่านผู้ชม ไปดูข้าวต้มของเราครับเนี่ยครับดูแบบกำลัง หอมขึ้นมาเชียวครับใส่ต้ม ต้มไฟอ่อนๆนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ใส่น้ำตาน้ำเกลือนิดนึงนะครับมาดูเมนูต่อไปครับ เมนูต่อไปของเราได้ครับได้ไข่เยี่ยวม้านี่เลย ไข่เยี่ยวม้าหอมแขกครับท่านผู้ชมหอมแขก แล้วก็มะนาวครับท่านผู้ชมมะนาว ถั่วลิสงคั่วพริกจินดาแดงแล้วก็ ขึ้นช่ายนะครับท่านผู้ชม เมนูอีกต่อไปของเราก็คือ ยำไข่เยี่ยวม้าครับท่านผู้ชมแล้วเราก็จะมา หั่นหอมกรอบ ใช้หอมแขกนะครับท่านผู้ชมมีความกรอบเอาไปแช่กรอบๆได้ยิ่งดีนะครับเขาจะมีน้ำมันที่แบบ น้ำมันหอมนะครับนะครับ หั่นหอมแขกเราวันนี้เราใช้ประมาณหัวหนึ่งนะครับท่านผู้ชมนะครับแล้วก็ขึ้นช่ายนะครับแล้วก็มาเตรียม มะนาวครับวันนี้พ่อครัวตัวอใช้มะนาวสองลูกนะครับท่านผู้ชมเนี่ยครับเราใช้ความเผ็ดจากพริกจินดาแดงครับหั่นเป็นชิ้นเล็กๆเหมือนทำพริกน้ำปลาเลยครับท่านผู้ชม เนี่ยครับ เผ็ดมากเผ็ดน้อยก็แล้วแล้วแต่ชอบนะครับ พ่อครัวตัวอชอบเผ็ดนะครับ วันนี้จะไม่ใส่เฉพาะพริกจินดาแดงนะครับท่านผู้ชมจะเพิ่มความหอมด้วย พริกขี้หนูสวนด้วยครับท่านผู้ชม เขาจะหอมจี๊ดขึ้นมานะครับท่านผู้ชมท่านผู้ชมถ้าเป็นต้มยำนะครับ ทุบบุบๆนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ใส่ในน้ำต้มยำนี้หอมมากนะครับท่านผู้ชม นะครับ ได้นะครับเราก็มาจัดการกับไข่เยี่ยวม้าของเราวันนี้ใช้ไข่เยี่ยวม้าอยู่ห้าฟองนะครับท่านผู้ชม นะ ยำไข่เยี่ยวม้าไช้โป๊ผัดไข่ข้าวต้มร้อนๆเป็นเมนูร้านข้าวต้มนะครับท่านผู้ชมวันนี้เรายกร้านข้าวต้มมาไว้ที่บ้านของเรามาไว้ที่บ้านของพ่อครัวตัวอนะครับเนี่ยครับไข่เยี่ยวม้าเทคนิคการปอกก็ปอกแบบนี้เลยครับท่านผู้ชมแล้วก็ผ่าครึ่งหรือว่าจะทำเป็นชิ้นเล็กๆก็ได้นะครับท่านผู้ชมหรือผ่าเป็นสี่ส่วนก็ได้แต่วันนี้พ่อครัวตัวอ ก็ใส่เป็นลูกก็มีแล้วก็ผ่าครึ่งก็มีนะครับท่านผู้ชมเนี่ยครับได้แล้วไข่เยี่ยวม้าของเราเรามาทำน้ำยำครับเริ่มที่น้ำตาล มะพร้าวนะครับ สักหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับท่านผู้ชมเราก็บีบมะนาวลงไป นะครับมะนาวที่เราเตรียมไว้เมื่อกี้นะครับท่านผู้ชมแล้วก็ระวังเม็ดเขาด้วยนะครับท่านผู้ชม ถ้าเม็ดหล่นลงไปก็เอาเม็ดออกด้วยนะครับเนี่ยครับมะนาวเขาจะให้ความ หอม แล้วก็ความเปรี้ยวนะครับ เปรี้ยวปากขึ้นมาทันทีนะครับท่านผู้ชมถ้าไม่มีน้ำตาลมะพร้าวก็ใส่เป็นน้ำตาลทรายแดงทรายขาวก็ได้นะครับท่านผู้ชม แล้วก็บางท่านก็อาจจะใส่ น้ำกระเทียมดองเข้าไปด้วยก็ได้ แต่พ่อครัวตัวอใส่ น้ำมะนาวเยอะหน่อย แล้วก็น้ำปลาแค่นี้เอาอยู่ครับท่านผู้ชมนะครับ มีเม็ดนิดนิดหน่อยแล้วก็ค่อยๆช้อนออกนะครับท่านผู้ชมแล้วเวลาทานเข้าไปแล้วจะขมเอานะครับเนี่ยครับ เราก็บีบมะนาววันนี้พ่อครัวตัวอใช้มะนาวอยู่ที่สองลูกนะครับท่านผู้ชม เนี่ยครับพอบีบมะนาวเสร็จเราก็จะคนให้น้ำตาลเขาละลาย นะครับแล้วเราก็จะปรุงรสด้วยน้ำปลา นะครับท่านผู้ชม แค่นี้เองแล้วก็ผงปรุงรสนะครับผงชูรสนั่นเองนี่ครับ พระเอกคือมะนาวครับเมนูนี้เปรี้ยวเผ็ดนะครับ ไม่ต้องเค็มนะครับท่านผู้ชมนะครับทานกับข้าวต้มพอดีพอดีครับท่านผู้ชม นี่มะนาวได้แล้วน้ำปลานิดหน่อยครับท่านผู้ชมไม่เค็มนะครับ ใส่น้ำปลาทีหลังนะครับนี่ แล้วก็คนให้ละลาย บางท่านก็อาจจะใส่เป็นน้ำเชื่อมก็ได้นะครับท่านผู้ชมแต่พ่อครัวตัวอใส่น้ำตาลมะพร้าวมันมีความหอมนะครับ หรือว่าเอาไปเคี่ยว ให้ละลายก่อนก็ได้นะครับน้ำตาลเชื่อมแต่นี้เราละลายกับน้ำ น้ำมะนาวก็เอาอยู่ครับใส่น้ำปลาลงไปนะครับ แล้วก็เพิ่มความเผ็ดอ่าเนี่ยครับเพิ่มความนัวด้วย ผงชูรสของเรานั่นเองนะครับถ้าไม่ชอบ ไม่ทานก็ไม่ใส่ก็ได้นะครับท่านผู้ชมแต่พ่อครัวตัวอทานได้นะครับท่านผู้ชมน้ำปลานะครับใส่น้ำปลาเนี่ยครับพริกใส่ลงไปนะครับพริกจินดา พริกขี้หนูนะครับแล้วก็หอมกับขึ้นช่ายที่เรา เตรียมไว้นะครับ ถ้ามี ขิงดองก็จะอร่อยไปอีกแบบนะครับท่านผู้ชมนี่ครับ แล้วก็นำไปราดในไข่เยี่ยวม้าของเรา แบบจุกๆเลยนะครับท่านผู้ชมนะ ไม่ต้องไปนึ่งก่อนนะครับเอาสดๆแบบนี้อร่อยครับท่านผู้ชม เนี่ยครับราดลงไปนะครับ ถ้ามีเคล็ดลับนะครับท่านผู้ชมมะนาวเนี่ยแช่เย็นไว้ แล้วก็ผักนะครับจะได้กรอบๆนะครับขึ้นช่าย หอมแขกนะครับเวลาทานเข้าไปมันจะมีความกรอบนะครับผักต้องสดนะครับท่านผู้ชมพริกเนี่ยครับต้องสดเหมือนกันโอ้โหกลิ่นนี้โชยขึ้นมานะครับ เตรียมตักตักกับทานกับข้าวต้มร้อนๆ ถ้ามีผัดผักบุ้งไฟแดง อีกสักจานหนึ่งหรือว่าจะเป็น ไข่เจียว ผัดขนงน้ำมันหอยก็อร่อยนะครับท่านผู้ชมถ้าไปตาม ร้านข้าวต้มท่านี้ก็เอาอยู่แล้วครับ เมนู ยำไข่เยี่ยวม้าหรือเราจะยำสามไข่ก็ได้ใส่ไข่เค็มใส่ไข่ดาวเข้าไปก็ได้เหมือนกันนะครับน้ำยำก็สูตรเดียวกันนี่แหละครับท่านผู้ชม นี่เลยครับ ถ้ามีขิงดองก็จะอร่อยหวาน หอมไปอีกแบบแต่ท่านี้ก็เอาอยู่ครับท่านผู้ชมนี่ครับถั่วลิสงโรยเข้าไป ถ้าใครมีเป็นถั่ว เม็ดมะม่วงหิมพานต์ก็อร่อยนะครับ เป็นถั่วลิสงก็อร่อยเหมือนกัน แต่ระวังความเค็มด้วยนะครับ ในถั่วลิสงเขามีเกลือด้วยนะครับท่านผู้ชม เรียบร้อยทั้งสองเมนูครับ ไช้โป๊ว ผัดไข่ แล้วก็ ยำไข่เยี่ยวม้า แล้วก็ข้าวต้ม นี่ครับเมนูสำหรับ คนนอนดึกครับเมนูร้านข้าวต้มครับท่านผู้ชม เนี่ยครับเรียบร้อยแล้วครับยำไข่เยี่ยวม้าไช้โป๊วผัดไข่ ก็เหมือนเดิมเช่นเคยนะครับท่านผู้ชมขอกำลังใจ คนละหนึ่ง Subscribe กดไลค์กดแชร์ กดเข้ามาคอมเมนต์ให้พ่อครัวตัวอ เพื่อที่พ่อครัวตัวอจะไม่ได้มีกำลังใจ ในการทำคลิปอาหารเมนูต่อๆไป มาแลกเปลี่ยนประสบการณ์ผ่านอาหารที่เราทำนะครับท่านผู้ชมพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ คลิปนี้พ่อครัวตัวอไปตักข้าวต้มร้อนๆครับท่านผู้ชมมาทานกับยำไข่เยี่ยวม้าไช้โป๊วผัดไข่ พบกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอบคุณครับ